ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ขอนำเสนอแนวทางการดำเนินงาน 1 อำเภอ 1 ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลทั้ง 13 ตำบล ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งคัดเลือกเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน โดยอาศัยหลักการสำคัญ 4 ประการคือ 1. การบริหารจัดการน้ำได้ 100% น้ำคือหัวใจของการทำเกษตร ศูนย์เรียนรู้จึงออกแบบให้มีแหล่งกักเก็บน้ำ คูคลอง และระบบกระจายน้ำที่เพียงพอต่อการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และใช้ในครัวเรือน ทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่ามีน้ำใช้ตลอดปี 2. พื้นที่เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ที่สุด การจัดสรรพื้นที่เกษตรให้ควบคุมทั้งข้าว ผัก ผลไม้ และพืชสมุนไพร รวมทั้งการเลี้ยงปลา ไก่ และสัตว์พื้นบ้าน ทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย และสามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านในชุมชนได้ 3. การผสมผสานหลากหลายทางชีวภาพ พื้นที่โคกหนองนาไม่ได้เน้นเพียงพืชเชิงเดี่ยว แต่มีการปลูกพืชหลากหลายหมุนเวียน ร่วมกับการเลี้ยงสัตว์ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ส่งผลให้ระบบนิเวศสมบูรณ์ เกิดความสมดุลและยั่งยืน 4. การเกิดรายได้และเกิดกำไร ซึ่งกำไรนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเงิน แต่ยังควบคุม 4 ด้านได้แก่ กำไรที่เป็นเงินตราจากการจำหน่ายผลผลิตและแปรรูป กำไรที่เป็นสุขภาพเพราะได้บริโภคอาหารปลอดภัยไร้สารพิษ กำไรด้านการเรียนรู้ในชุมชนที่ทุกคนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ถ่ายทอดภูมิปัญญา และกำไรด้านการบริหารจัดการเวลาที่เกษตรกรสามารถกำหนดชีวิตได้เอง มีเวลาให้ครอบครัวและสังคมมากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ดิฉันขอยกตัวอย่างบุคคลต้นแบบคือ นายแสวง มโนไลย ปราชญ์ชาวบ้านแหล่งเรียนรู้ตำบลดงคั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ที่น้อมนำแนวคิดโคกหนองนาโมเดล มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง จนเกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ทั้งการพึ่งพาตนเองด้านอาหาร การมีรายได้เสริมจากผลผลิตเกษตรอินทรีย์ และยังเปิดพื้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนในชุมชนและอำเภอใกล้เคียง ได้เข้ามาเรียนรู้และต่อยอด ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า 1 อำเภอ 1 ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล ไม่เพียงสร้างความมั่นคงด้านน้ำและอาหาร แต่ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี รายได้ที่มั่นคง และชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ